สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดห้าเก้า นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว ห้าสิบถึงพัน นะครับ ส่วนใครที่ตามผมมานะครับที่ได้รับเป็นโปรโมชั่น ห้าร้อย เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยก็มีประมาณนี้เนาะอย่างที่ผมขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ ก็เป็นตั้งแต่เซตห้าสิบนะครับ เป็นถึงเซตพันนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันได้ไหม <laughs> กำลังโปรโมท โอเคนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมีสองตัวนะครับ ในโปรโมชั่นมีตัว หนึ่งร้อยสิบ กับตัวพันนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากเช่าตัวนะครับ งบไม่ถึงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ห้าสิบ เอ้ยสองวันเนี่ยได้ ยี่สิบห้า บาทนะครับผม ยี่สิบห้า บาทได้สองวัน เออ แล้วก็จะมีพวกดาวแล้วก็ขวานนะครับ ได้เลือกกันนะ ระหว่างถึกกับรีเลือดนะครับ ก็เลือกเลือกกันไปนะว่าชอบแบบไหนนะครับ โอเค ในส่วนกล่องต่างๆเนี่ยจะมีประมาณนี้นะ พวก craft เนี่ยผม craft ให้ดูนะครับผม โอเค มีสองอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็มาเปิดกล่องกันนะครับ ในส่วนกล่องอ่ะ มีหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องครับผมเปิดไม่หมดหรอก แล้วก็พวกกดตัว P นะครับ ของก็สามารถ craft กล่องแล้วก็ปืน สองพัน นี้ได้นะครับผมในการเอาพันมา craft นะ แล้วก็กดตัว O เนี่ยก็เป็นรับของออนไลน์นะครับผม โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ผมเปิดกล่องให้ดู กล่องเป็น ถ้ากล่องเป็นแบบนี้ผมอาจจะเปิดได้น้อยนะครับ เพราะมันค่อนข้างนานนิดหน่อยนะ ระบบ ซี เอส โก เนี่ย ครับ ครับ ได้แต่พวก เก้าสิบ นะ อันนี้เป็นมีดอะไรก็ไม่รู้ มีดห้าสิบ เออ ละครพันมาหน่อยเว้ย แอดมินจะใส่เข้ามาหรือเปล่า โอ้โห มีแต่ห้าสิบว่ะ แต่มัน มันแจกเป็นโปรโมชั่นแจกนะครับ ไม่น่าสุ่มได้เกิน ห้าร้อยหรอกมั้งเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ สำหรับการเปิดกล่องนะครับ ส่วน เอ่อ ผมว่าโปรโมชั่น ถ้าเป็นโปรโมชั่นเติมจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แจกอ่ะ ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน เราบอกกันเองนั่นแหละ ดีที่สุดแต่ตัวที่นี่มันถึกมากเลยนะ
โอ้ยห้าสิบ เก้าสิบ
มานะผมหาก่อน มันน่าจะเป็นตัวสั่งทำหรือเปล่า
มาดีมาดีมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีน้อง
ดูกันดูกัน
นี่แนวทางไหนพี่
ฮะ
อะไรเนี่ยแอดผมตามที่ผมมาแนวปืนรัวอ๋อโอ้
โอ้ขาดไม่เดียว
ข้างบนข้างบนแอดแอดข้างบนโอ้แอดก็กูจังเลย
เฮ้ยทำไมมันตายยากจังอะแอด
มันโง่อะ
เอ่อแอดต้องเอารีเลือดออกนิดนึงอ่ะ บอกเลย
กูตาย
หลบเอากูเฉยมา ไป ไม้หนุ่ม
ข้างในอะไรอะแอด
สไนเก้าสิบไหม
อ๋อ
ก็มันถึกแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยน่ะ
หัวตัวเก้าสิบ
ลืมตัดต่อนะเพื่อความสุข
ตายเอาไหนอ๋อ
ว่ามันถึกแปลกๆอ่ะ
พูดกล่องเลยอะแอด
กล่องโปรโมชั่นกล่องโปรโมชั่นเปิดได้พัน
เอาดี
ลองเปิดดูดิ
อุ้ยแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยน่ะ ว่ามันถึกแปลกๆแล้ว
มีเป็นร้อยกล่องเลยเหรอแอดผมอะ
ว่ามันถึกแปลกๆแล้ว
มีตัวละครด้วยเหรอ ลงมันจะได้แค่ห้าสิบนี่แหละ
ก็แปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยถึกเกิน
ใช่พี่ใช่เนาะ ได้แค่ห้าสิบมา
เออใช่ไหมพี่เฮ้ยตัวละครร้อยห้าสิบแล้ว
มันน้องเหงามันน้องเหงา
กามันนี้ฟีนสองอย่างนี่แหละผมได้
เฮ้ยไอตัวพัน
มึงก็ไม่ต้องเช่าตัวดิมึงไปเช่าดาวแทนถ้าได้ตัวพันอ่ะ
โอ้พี่ผมเช่าตัวมาแล้วดิ <laughs> นี่ทำไมเนี่ยแอดกดเข้าคลังใช้ได้เลยใช่ไหม
ตัวพันตัวพันกูขอได้ไหมอะกูขอแลกกับปืนได้ป่ะปืนพัน
โอ้
ดู
ว่าแปลกๆอ่ะ
ทางก่อนพี่ เอาตัวมันไปก่อนพอได้อีก เอแอดแอด
ก็แปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยน่ะไม่ใช่อ่ะ
แอดมิน
เอามาตบเว้ย
แอดมินแอดมิน ไอตัวละครพันนี้ต้องกดใช้ไหมหรือว่าเข้าคลังแล้วก็ได้เลยเล่นได้เลย
เออไอ้เหี้ย ไม่ถึกแปลกๆอ่ะ
เนี่ยได้สีทองทอง
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ผมอยากได้สีลุงอ่ะ
ลุงอันไหนอ่ะ
ก็จะฟันไงมีดเหรอ อาร์จีบีอ่ะ
โอ้ผมได้แล้วดิผมได้แล้วดิ
แปลก
ลงมาผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดวงเลยว่ะมีในดวงห้าสิบน่าจะห้าสิบมาเตรียมตังค์นะเนี่ย
เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะครับ
เอาดีพี่ชาย
จริง กับอันนี้ปีนสองอย่างนี่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ชายโคตรเกลือเลยดิ
โอมเปี้ยงจงเกลือเกลือจริง
ไม่ตาย
เขาเรียกว่าเกลือของแท้
ไอ้เหี้ยแอดมินได้เกมแบบนี้แอดเปลี่ยนชื่อหน่อยแอด
นี่ไงตายไปไงไม่สุดท้ายปืนพันแตก
แอด
อ้า
แอด
วปืนพันแตก
แอดครับ
ไม่เป็นตายหาแล้วมั้ง
เหลือใช้ได้นะครับ
แอด
สำหรับสเต็ปหมุน
เปลี่ยนชื่อด้วยนะเปลี่ยนชื่อได้ก็บ้างดีนะแอด
ผมว่าตัวมันอะถึกเนาะผมไม่ได้กากใช่ไหมทุกคน
เหมือนเป็นอาถรรพ์นะ
ตัวเฮี้ยเนี่ยถึก
น้องว่าไหมอ่ะ
โอเค
จริง
ค่อย
อะไรอะไร
ครับพี่
ว่าไปหน่อย
อะไร
เพราะตัวมันถึกเกิน
เปลี่ยนชื่อด้วยดิตอนเปิดกล่องอ่ะโอมเปี้ยมจงเกลือเกลือจริงอ่ะ
ไปไป
เฮ้ยตามชื่อเลยชื่อกล่องชื่ออะไร
เฮ้ยแต่ไอพวกนี้มันมัวแต่ปวดกล่องเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
เกลือ
แอด
เราอยาก
เปิดกล่องกัน
แอดผมได้
ได้เกลือ
เก่งจริง
ตัวพันอ่ะต้องทำไง
โคตรเค็มเลย
พอดีกดเข้าคลังใช้รับแต่คลังใช้เลย
ไป สวยสวย
เอาเข้าคลังใช่ไหมพี่
ขึ้นข้างบนเดี๋ยวา
ใช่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 
น้องเอ้ยน้องขอหน่อยดิเอ้ย
โดดหลังกูชัวร์ ไม่โดดหลังว่ะ
โกไปสองร้อยกล่องแล้วเนี่ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้ห้าสิบห้าสิบมา
ไปเว้ยไปเว้ย มันมัวแต่เปิดกล่องเนี่ยผมว่าผมจบคลิปก่อนอะ
ผมมีกล่องประมาณร้อยห้าห้าตอนนี้เปิดไปสี่สิบกล่อง
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ได้พี่ขอได้เปล่าเนาะ
ถ้าได้ถ้าได้ตัวพันอีกผมให้พี่
นะ
ไปไป
ครับหัวนายนี่ก็เปลี่ยนแล้วตัวก่อน
แอดมินแอดมินเสิร์ฟดวงหน่อยแอดมิน
ไอ้
แอดมินเสิร์ฟเสิร์ฟดวงหน่อยแอดมินเสิร์ฟดวงหน่อยครับ <laughs> บารมีหลวงปู่ห้าสิบ
เพราะว่าเล่นมุม
ได้แต่ห้าสิบอะ
เดี๋ยวนั่นก็จะมานะไอตัวสั่งทำ
เออเก้าสิบมายังดีอยู่
ไม่เดียว ให้ผมนะเอาไอ้เชี่ยนี่ก่อนอะ
โอ้ โคตรเกลือ
เกลือจริง
ความเกลือให้ร้อยอ่ะ
อันนี้ปีนหายแล้ววะเฮ้ย
ความเกลือให้ร้อยนี่
โห
เหี้ยอะไรวะนี่ปีนวะ
ห้าสิบห้าสิบคอมมอนโอ้โห
มึงก่อนเลยอะ
ไม่มีแบบ
อาตีลุง
เฮ้ย
อันต้าแร
หล่อ
แปลก
เลยเหรอ
เลยเนาะตีลุงไงเนี่ยเสื้อจีบีอะ
ไหนพี่
วิบวับวิบวับ
ๆเฮ้ยยิงไม่โดน
มันมีชื่อ อาร์ จี บีด้วยเหรอ
นี่ไง มึงต่อเลยน้อง
ไม่ใช่ว่าตัวก่อนนะวิบวับอ่ะอาจีบีอ่ะ
<laughs> มึงต่อเลยน้องมึงต่อเลย
อาจีนะ ไม่ได้เลย
แจกกอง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 แจก
เปิดสิบกล่องแรกผมหน่อย
โอ้โห
เออเก็บไว้เก็บไว้เฮ้ย
แอดแจกตอนนี้ผมปิดคลิปพอดีอะ ไม่แจกเซตไปเลยอะ แจกกล่องทำไม
อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ผมติดตามทุกคลิปมาเดี๋ยวนะ
สวยครับสวยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีตัวปันเป้าก่อนหน่อยดิ
เอาตัวละครไม่ชอบนะน้องเขาแจกไหมวะ
อันนี้มาเจอกันหน่อยพี่อันนะอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยน้องเอ้ย
พี่อันนะ
อยู่ข้างบนครับ
อ่ามาดิไอ้มินเทอมนี้ไอ้มินกะไอ้มินไอ้มินวิจินเลยเทอมนี้พี่
เอา
เฮ้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะให้เป็นกากเหรอ
ได้เหรอ
ตัว อย่าลุมเนี้ยอย่าลุมเนี้ย
ไม่จะเก้าสิบเลยผมอ่ะ
โอเอสเอ้ยไม่ได้เอสเลยเอสไอ้มึงไป
อาจจะ
<laughs> แอด
แล้ว
นะเอาพันมาเล่นก็ได้นะครับเข้ามาแล้ว
เลย อ๋อเดี๋ยวค่อยแล้วกันเนาะ แอดให้เอาพันมาเล่นละ
อันนี้นะตึงเปล่าอ่ะตึงนะ อันนี้
ไม่ตึงไม่ตึงแต่ยิงผิดคนอะ
โอ้ยยังไม่โดนเลยเว้ย
เจ้านะตึงเปล่าพี่
ไม่ตึงครับ
ไม่รู้อะไม่รู้เกือบตาย เฮ้ยไล่ทำไม
เดี๋ยวค่อยเก็บไปนะ
ไล่ทำไมห้ามไล่ผมห้ามไล่ผม
อ่ะ
นี่ไงทุกเม็ดอะ
ไล่แม่งแม็กรีเว้ยแม็กรีเว้ย
อันนี้ผมบอกแล้วผมจะไม่ตาย
โอ้ยทำไมมีแต่คนหนีผมตลอดวะ
มาดิมาดิ
แตก เอาไป โอ้โหยังไงกลก็ยิงไม่เข้านะครับรีเลือดอะผมบอกเลย แตกหมดจบ
<laughs> จะสุดท้ายพอดี โดนมีอะไรฟันเฉย
เอาพันโอ้โหนี่ขนาดเก้าสิบเนี่ย <laughs> เอาพันมาเล่นคงสู้กันไม่ไหวอะผมว่า เล่นเก้าสิบไปก่อนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวน้ำเล่นนี่นะพี่ตายน้องอ่ะเมื่อกี้พี่ตายผมแล้ว
เฮ้ย จริงน้องถ้าพี่ไม่เล่นพี่พี่ตาย
พี่เดี๋ยวน้ำยังกันหน่อยไหมพี่
ไปพันพันพันกูโดนพันกูโดนเหล่ามีทายุดูไอ้เหี้ยมันเหล่ามีทายุดูกู
ได้ค่ะ เฮ้ย มาเล่นพันเหรอวะ
ไหนอ่ะ
ใครอยู่ดื้อ
นี่เหรอ
ไอ้เหี้ยตัวตัวนั่นอ่ะมันเอามีดเหล่า
นี่อาชนะไหมพี่
ไหนพันเดี๋ยวผมเล่นพันแล้วกันนะเห็นน่าจะมีพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อาชนะไหมเหรอเขาคนไหนอาชนะ
ไม่มึงตีกูมึงตีกูอย่างนะครับตีน้อง
เลข
ไหนเขาบอกมีพันนะครับเราก็ต้องเล่นพันนะ
โอเค
ถ้าคนไหนอาชนะพี่
แต่เราต้องซื้อแม็กก่อนนะครับ
เลขศูนย์
มันเป็นแม็กสิบเองนะ
เฮ้ยเขาหนีหนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
ครับ ขอซื้อแม็กก่อน
เฮ้ยพี่ชนะ
เอาดิเอามีพันดิ
พี่ชนะ
ไปเว้ย ที่จริงเราเอาเก้าสิบทำทุนพันก็ได้นะครับ
เล่นมีดดิพี่ มีดแรงเกินพี่ชนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกอะ ให้น้องที่แรงเกิน เอ้าตกเลย
โอ้ยพี่ชนะ
เฮ้ยเอ็งเป็นไรวะถอนหายใจ
โอ้ยว่าแล้วจะแม่มแดงเจี๊ยเลย
ผมผมอยากพูดด้วยอยู่นะแต่ผม
ยิ่งหลอดไอ้เหี้ยเก้าสิบป่ะ
ต้องใช้สมาธิทำนะครับต้องขอโทษนะ บางครั้งก็พูดได้แหละ เฮ้ยยังไม่โดนเลยเล่นพัน
เก้าสามไอ้เหี้ยไม่กลัวหรอไอ้เหี้ยเราเล่นมีด
เฮ้ยพัน
เด็กๆเด็กๆมันจะร้องกันว่าเล่นพันเนี่ย ไม่หรอกเนาะ
พันมา
พันนั่นอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ไหนว่าพันยังไม่เห็นเลย
คนไหนชนะพี่
ไอคนที่เล่นพันอ่ะ
เออ
ไอ้เลขศูนย์อ่ะเลขศูนย์อ่ะไอ้เลขศูนย์อ่ะ
คนไหน เลขศูนย์
นี่ไง <laughs> น้องเองได้ออกคลิปพี่แล้วแหละ
เลขศูนย์ชนะ
แต่ผมยังไม่เห็นพันเลยนะอยู่ไหนวะ
เปล่าวะ ไม่ใช่ดิ
อยู่บนหัวเราอะ
ว่าเลขสี่วะงงกับชื่อไอ้เหี้ย
เลขเลขสี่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 
สี่เลขสี่
เอ้า
งงกับชื่อผม
ไปไหนวะ
เมื่อกี้ไอ้เขาเปิดมาอยู่
เฮ้ยอาจารย์อาชนะว่ะ จะเริ่มตึงมือกันหน่อยวะ
เออ
เขาไม่โดนกับมึงหรอกมึงกากเกิน
เอา
ผมกะเหรอ
อ๋อนี่พันเหรอใช่ปะ
ได้นี่กับผมเป้า
แรงไปพี่ชายแรงไป
เออพันพัน
นี่กับผมเป้าเพื่อผมกะอ่ะ
มาดิมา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 
มาดิเพื่อผมกลัวเหรอมาดิ
มามา มาเดมามามา
เออคิดว่าผมกลัวเหรอ
แอดมินแอดมิน
ไปไหนแล้ววะ
จักไปดูกันอยู่ไหนวะ
แอดมิน
ไป
ไปแอดน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปเล่นก่อนเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาพันเดียวไปเอาพันเสียเวลาเลยเอามา
ฮะ
อ๋อมันเล่นแค่นี้เองเดี๋ยวผมไม่เล่นพันแล้วกันเนาะทุกคน
อยู่ไหนวะคุณตาผมเมื่อกี้วะ
เก้าสิบยิงพันเข้าเหรอแอด
เดี๋ยวผมเล่นแค่เก้าสิบก็
เข้าเข้าเข้า
เข้าเข้าเข้าลองเล่น
พอนะครับ
เข้าแรงไหม
ดู
ถ้าเล่นพันมันจะแบบ
พอได้อยู่อะก็พันหนึ่ง
เอาเปรียบเขาไปนะ
ก็เข้าหน้าแอดตัว
อยู่ไหนวะคนเท้า
ครับไป
คนเท้าผมเมื่อกี้หัวไปไหนแล้ววะ
ไปในเซตแค่นี้ก็พอนะครับ น่าจะไหว
เลขสามมาอยู่ไหนวะ
ทำทุนไว้ทำทุน
อ่าเขาจะมาลดหนึ่งหนึ่งเขาจะมาหนึ่ง
กลัวผม
ไป
กูโดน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 ชั้นบนไอ้เหี้ยกูโดน
หนึ่งหนึ่ง
เขาเขาเขาน่าจะเล่นแค่เซตแบบ
สอง น้อง
เก้าสิบ
พี่ชนะ
ไปพี่มาละ
หรือเปล่า
พี่หน่อยการชนะพี่
กูโดนเอาแล้วมึงทำคุยทำไมไม่ช่วยกูหรอใช่
โอ้
พี่หน่อยดิพี่
ไม่ได้ตายผมไม่ตาย
เฮ้ยน้องน้องน้องพี่หน่อยนี่น้อง
โอ้ตาย
พี่เดียวไปดิพี่
ครับ ไปใหม่ไปใหม่
ไปได้พี่ก็ถึงข้างล่าง
เฮ้ยแอดเอ้ยโนมี่กันแล้วว่าเฮ้ยมันโนมี่ก็
โอ้ปืนอะไรอ่ะคันเหรอ
เฮ้ยเกือบตาย
เอาเดียวมีเดียวมีเดียวเอามีเดียวมีเดียวมีเดียว
จะตาย
เราต้องเอามีด
กูมึนเลยเนี่ยกูนอนเฉย
กูก็นอนเหมือนกัน
<laughs>
มีดน่าจะไปละ
มึงมากับกูนี่มาวันนี้ที่น่ะ
นี่เสียงอะไรเสียงปืนกลพันเหรอ
อ่าอะไรนะแม่
ไม่ตาย
โอ้โหยิงเข้าแปดไอ้เหี้ยยิงตายไหมเนี่ย
ตายมันอ่ะ
เป็นนะอะไรวะแม่งจุดเดียวกูหัวแตกเลยเฮีย
จุดเดียวหัวแตกเลย
โอ้ ทันกู
<laughs> ชอบไปอะ
ระวังน้องระวัง น้องเอาพันนี้น้องเอาพันนี้เอาพันนี้
ผมเดินนะพี่
เอาเอากลพันนี้
พันนี่แอดไหมเหรอ
ไอไอไอแอดอะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาพันดิน้อง
อันนี้น่ะ
เอาไอแอดแอดยิงโง่แตก
แตกพันแตก
ใคร
เตะลูกไก่ตาย โอ้ยอย่าเล่นมีดดิพี่จ๋าอย่าเล่นมีดดิปืนก็ตายก็ตายงานแล้ว
อุ้ยไม่ตาย แตกพันแตกอีกหนึ่ง โอ้ยชิ้นนี้ไม่ใช่แล้วทำไมมันถึกจังอะ โอเคได้พัน
ว้าวแม่งไม่น่าร้อยว่ะเฮียมันนี่เดี๋ยวกูไล่ก่อนสักคนไอ้เฮียเอ้ย
วิน่ารวยนี่ นี่ไง เดี๋ยวกูเล่นพันหน่อย
ไม่กูเล่นปืนได้มีด กูเล่นปืนแล้วเมื่อกี้
เก้าสิบทำทุนเว้ย
เจอได้มีดเฉย
เก้าสิบทำทุนเหรอเก้าสิบทำทุนเว้ย เรียบร้อยดิ พันแตก เฮ้ย ยังจะวัดกับพี่อะน้องพี่มันพันเลยนะเว้ย
แต่นี่บังเกอร์ไอ้เหี้ย
เองน่าจะวัดผิดคนว่ะน้อง
ปืนปั้นบินทะเลเลยนี่หว่าปืนปั้นทำไมเท่าไหร่วะ
<laughs>
เหี้ยเดี๋ยวนะ
เออ ร้อยแปดสิบครับ
พี่พี่ ฮะ
ร้อยแปดสิบ
อ๋อร้อยแปดสิบ
โอ้เอาอะไรมาวัดอ่ะบอกเลยคนละเรื่องอ่ะคนละเกรดอ่ะ
ว่าแล้วมี จริงๆไอ้เหี้ยมีตั้งห้าร้อยไอ้เหี้ย
คนละเกรดอ่ะบอกเลย คนละเกรดอ่ะ <laughs> เอาพันมาแต่งผมก็คนละเกรดอ่ะบอกเลย โอ้โหได้มันอ่ะได้นัว พันเต็มคลังเอ้ยเก้าสิบเต็ม ไม่มีทางตายนะครับตอนนี้แต่ว่าเสียดายมีดอ่ะ
ไปแรงไป
มีดก็แรงเหมือนกัน เอาเว้ย ขออนุญาตไม่เก็บเก้าสิบนะครับ
พี่มาพี่พี่มา
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเก็บของอะไร
เฮียด้วยนะ เฮียด้วยนะ
ครับ ครับน้อง
พี่ด้วยดิน้องมีเพื่อนเล่นนะ
ไอ้ยเองก็หาตีเลย มันตีเยอะแยะ
คนเดียวไม่ไหวจริงๆว่ะแอนนี่เฮ้ยเที่ยวผมเปล่าแอนแอนแอนตีด้วยแอนตีมาหน่อยดิ
มาดิมาดิมาดิ
พี่ไปดิ
ดิเลยน้อง
เจ้าดูขอ
บอกกูเอง
เฮ้ยมันหลบไปอ่ะ โอ้โหล็อกหัวแบบทุกเม็ด ไปเว้ย
ปฏิบัติการรูปพัน
ลุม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 เอ้ยมึงลุมตีกันทางเซิร์ฟลุมดีลุมตีกันทางเซิร์ฟน้อง
เวทเว้ย โอ้พันอย่างมันอ่ะบอกเลยเล่นกลอ่ะ
แต่
โอ้โห เฮ้ย โอ้ยยังไม่โดน
พัน
แตกทุกเม็ด
โอ้ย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 
<laughs> แตกหมดโอ้เต็มเซิร์ฟเดี๋ยวเราปล่อยของไปแล้วกันเนาะให้เขามาเก็บไปเล่นกัน โอ้ยอย่างมันน่ะพันน่ะบอกให้โคตรมันน่ะ
เอาแอดแตกเหรอ
อยากรู้ไหมวิธีใหม่ทำไงน้องรับตีพี่ทุกคนรับตีพี่
<laughs> เอาพันมาแตกผมก็อย่างนี้เลยอะชิวๆไป
เจงเจงเจง
เอาไม่ได้ตามพี่ตามไม่มีเนาะ
หาโพสในกลุ่มเลยแอดไม่มีขาย
กูมีขายนะกูมีขาย
เจ๊ยี่อะไรเป็นไงเราจะปุ่มเปิดเลยอ่ะ
เฮ้ยลุมยิงนี่ลุมยิงลุมยิงอาร์เซนอลนี่มันขึ้นมาช่วยกันลุมยิงนี่น้องมึงจะยิงข้างหน้าหาพ่อมึงเหรอ
เรียบร้อย เดี๋ยวไล่ผมครับพี่พัน แอดดูดิรุ่นใหญ่รุ่นโตเขาบวกกันอ่ะ
ไอ้พันโดดมาก่อนพันโดดมาก่อนน้อง
แอดดีเอ็กไอดีเอ็กทองมาจากไหนอะแอด
โหลพันโดดมาก่อนน้องโดดมาก่อนโดดมาก่อนเดี๋ยวพี่ช่วย
หน้าเว็บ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  ในเว็บเลยในเว็บเลยในเว็บนี้
เอาเว้ยเอาเว้ยวัดสุดเว้ย
อย่าไปกดแรกหมดนะอย่าจะเป็นเหมือนกูไม่มีดีเซลเนี่ย
วัดสุดเนี่ย พันแตก
<laughs>
เจ้าไม่เราหรือประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ